มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ด่วนแม่แตงโมพบตำรวจ เอาของสองสิ่งฝากตำรวจส่งให้กระติกครับ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่กองบังคับการสืบสวนบชพหนึ่ง นางพนิดาศิระยุทธโยธิน หรือแม่ของแตงโมนิดา ขับรถยนต์ส่วนตัวมาเพียงคนเดียว ก่อนมีตำรวจหญิงลงมารับที่บริเวณลานจอดรถ จากนั้นนางพนิดายื่นถุงเอกสารสองถุงให้ ถุงแรกเป็นถุงใบเล็กสีน้ำเงิน ส่วนถุงที่สองเป็นถุงผ้าสีขาวขนาดใหญ่ ก่อนแม่แตงโมจะโบกมือทักทายสื่อมวลชน พร้อมระบุสั้นๆว่าเดี๋ยวจะลงมาให้ข้อมูล ขอขึ้นไปพบกับเจ้าหน้าที่ก่อน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดี เดินทางเข้ามายังกองบังคับการสืบสวน บชพหนึ่ง ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที พบมีตำรวจจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเข้ามาด้วยสองนาย ก่อนจะลงมาในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีครับ เบื้องต้นทราบว่าแม่แตงโมนำใบมรณบัตรและกรมธรรม์วงเงินคุ้มครอง หนึ่งล้านบาท ที่รายการหนึ่งเคยมอบให้กับแตงโม ก่อนดาราสาวจะมอบให้กับลูกสาวของกระติก ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของแตงโม เป็นผู้รับผลประโยชน์ โดยนำเอกสารฉบับดังกล่าวมามอบให้พนักงานสอบสวน บชพหนึ่ง เพื่อส่งมอบให้กระติก เนื่องจากกระติกไม่เคยติดต่อหรือพูดคุยกับแม่ ตลอดจนแม่อยากให้ลูกสาวของกระติกได้รับผลประโยชน์ดังกล่าว จึงเดินทางมาในวันนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ